เข้าไปอ่าน
วัดหลวงพ่อลอยนี่นะ
อืม
โอ้
เคยผ่านไปผ่านมาเนี่ย
จะเสกคาถามหานิยม
อืม
วันนี้ตั้งใจว่าจะไป ตามรอยแม่การะเกด
เขาบอกกันเลย
แก้ตัว
อืม
วันจากเมื่อวานนี้นะครับแต่วันนี้ก็น่าน่าจะล่มอีกแล้วแหละ แต่ว่า มี ตัวแลกเปลี่ยน คุณพี่เข้าใจดีจะพามาเที่ยววัดตะโกนะครับเห็นไหมป้ายวัดตะโก วัดหลวงพ่อรวยนะครับ เดี๋ยวตาดุลจะพามา นมัสการ หลวงพ่อรวยกันนะครับ วัดตะโกนี่เป็นวัดเก่าแก่นะครับเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็ เป็นที่เคารพสักการะของชาวอยุธยามา เนิ่นนานแล้ว แล้วก็วัดแห่งนี้น่ะ สร้างหลังจากที่เราเสียกรุงมาประมาณสามสิบห้าปี เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ ใช่ไหมครับ ส่วนวัดตะโกนี่ก็หลังจากที่เราเสียกรุงมา สามสิบห้า ปีก็เริ่มสร้างวัดตะโกขึ้นมา แล้วทีนี้วัดเริ่มเป็นที่รู้จักกัน ก็เมื่อ หลวงพ่อรวยปาริสุทโธนั่นแหละท่านมาจำพรรษาแล้วก็เริ่มพัฒนาวัด แล้วตัวหลวงพ่อรวยเองนี่ก็ ท่าน มีบารมีแล้วก็ เป็นพระ
ไปจอดตรงนู้นเนาะ
สาย กรรมฐานแล้วก็มี
มันต้องเดิน
อิทธิปาฏิหาริย์นะครับ
เดินไกลผ่านนู่นหรือจะเข้าจอดนี้
จอดตรงนี้มันสวยแต่มันเดินไกลจอดตรงนู้นเนี่ยจอดตรงจอดตรงเนี้ย เดินไป
ใกล้หรือยัง
เนี่ย
โอเคใกล้ละ
เนี่ยวัด
เออเข้าให้น้องไปดูดอกกระไดน้องพาพาเข้าไปดูก่อนแล้วบนน้องจอด
ถ่ายดิเขามาเนี่ยตั้งใจมา
เนี่ยปากทางเข้าอ่ะ
เนี่ยถึงนะครับ
แล้วเราแล้วเราไปตรงไหนไปนมัสการ
เนี่ยนี่คือทางเข้านะดุล สวยงามมาก
ถ้าข้าสวยนะครับสวย ทำได้สวยงาม
นี่คือทางเข้า ดูดิมีไก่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 
มา
นี่ ลงถ่ายไหมแล้วเดี๋ยวจะขับรถวนไปฝั่งนู้น
อุ้ยองค์ใหญ่อยู่ชั้นนึงอ่ะ
จะลงถ่ายถ่ายรูปก่อนไหมดุล
ไฮไลท์ที่นี่ก็คือ พระมหาธาตุเจดีย์นะครับเป็นสีทองอร่าม ทั้งองค์เลยแล้วก็ จะมี
วิหารที่ใช้เป็นที่เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อครับ
เอา เอาแล้วเอี้ยวเอี้ยว
สวยนะนี่ น้ำตก มาเดี๋ยวถ่ายให้ ตามไป
ไม่เอา
น้ำตกฝีมือมนุษย์ เห็นไหมล่ะ ปิด วิหารหลวงพ่อรวยนะครับ ที่เก็บสรีระสังขารของท่าน ที่ว่ากันว่า สังขารไม่เน่าไม่เปื่อย สวยงามอลังการมากเลยครับ